ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะพูดถึงความสำคัญของพรรคการเมืองนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดถึงในเรื่องของ ความหมายนะคะ แล้วก็ บทบาทนะคะที่พรรคการเมืองนะคะ แสดงออกว่ามีอะไรบ้างนะคะ หรือว่าสิ่งที่ แสดงถึงนะคะ เป้าหมายของนักการเมืองคืออะไร พรรคการเมืองคืออะไรนะคะ ความสำคัญของพรรคการเมืองนะคะ ก็จะสรุป คร่าวๆนะคะ ให้ทราบดังนี้ก็คือ1เนี่ย สามารถนะคะมีอำนาจประโยชน์ในการจัดตั้งคณะผู้บริหารประเทศก็คือรัฐบาลนั่นเองนะคะ ให้เป็นไปตามเจตนาของพรรคนะคะ ซึ่งถ้าพรรคใดนะคะชนะการเลือกตั้งนะคะพรรคนั้นเนี่ยก็จะมีอำนาจในเรื่องของการนำนโยบายตรงนั้นเนี่ย มาใช้นะคะ มากที่สุดนะคะ 2เป็นเครื่องมือที่จะรับทราบความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่ว่ามีความต้องการ นะคะให้มีการบริหารประเทศในทางทิศใดได้บ้างนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ในเรื่องของส่วนแรกนะคะ ก็คือการที่พรรคการเมืองเองจะต้องลงพื้นที่นะคะเข้าไปสอบถาม ความต้องการของประชาชนนะคะของ แต่ละอาชีพแต่ละพื้นที่เนี่ยว่าเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยถ้าคุณชนะการเลือกตั้งนะคะคุณก็จะมีอำนาจ ในการที่จะจัดตั้งนะคะเรื่องของนโยบายต่างๆแล้วก็ตอบสนองประชาชนส่วนใหญ่ด้วยนะคะ3นะคะ เป็นผู้ประสานงานให้นะคะ ผู้ใช้อำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหารดำเนินงานไปอย่างสอดคล้องต้องกัน ในกรณีของไทยเองนะคะเราก็มีทั้งอำนาจนิติบัญญัติแล้วก็บริหารนะคะในเรื่องของการประสานงานซึ่งรัฐบาลเนี่ยหากเป็นรัฐบาลนะคะหรือเป็นมีคณะรัฐมนตรีเนี่ยคุณก็จะทำหน้าที่ทั้งอำนาจของนิติบัญญัติแล้วก็บริหารไปในตัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ4นะคะช่วยให้สามารถแยกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นฝ่ายค้าน นะคะแล้วก็ฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลได้นะก็พรรคการเมืองนะคะก็จะแยกชัดเจนนะคะยิ่งเป็นปัจจุบันเนี่ยเราจะทราบดีอยู่แล้วว่าพรรคใดเป็นพรรคร่วมรัฐบาลใช่ไหมคะแล้วก็พรรคใดที่เป็นพรรคฝ่ายค้านนะคะฝ่ายค้านเองก็ทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานนะคะแล้วก็ รวบรวมข้อมูลนะคะในการที่จะ ชี้แจงนะคะสอบถามนะคะ กับฝ่ายรัฐบาลนะคะส่วนฝ่ายรัฐบาลเองก็ต้องทำหน้าที่ในการชี้แจงตอบคำถามนะคะในส่วนของข้อมูลต่างๆที่ฝ่ายค้านนั้นเสนอมานะคะก็จะเป็นการถ่วงดุลอำนาจกันนั่นเองนะคะในเรื่องของการตรวจสอบการทำงานและรวมถึงการชี้แจงข้อมูลนะคะให้กับประชาชนนั้นได้ทราบทั่วกันด้วยนะคะ 5 ก็คือเป็นสิ่งสำคัญและก็จำเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั่นเองนะคะ ก็จะมีเรื่องของการโหวตนะคะการลงคะแนนเสียงนะคะการเลือกตั้งต่างๆที่ได้มาซึ่งการชนะการเลือกตั้งหรือพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งนะคะ ก็ได้อำนาจในการจัดตั้งรัฐบาลนั่นเอง บทบาทของพรรคการเมืองนะคะก็ มีอะไรบ้าง 1 นะคะคุณต้องทำหน้าที่กระตุ้นให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมนะคะส่วนร่วมที่ว่าเนี่ยก็เป็นส่วนร่วมทางการเมืองนะคะแล้วก็ส่วนร่วมในด้านอื่นๆเช่นเรื่องของ นโยบายต่างๆนะคะที่คุณต้องเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ประชาชนเองเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการให้ข้อมูลนะคะรวมถึงการมีส่วนร่วมในเรื่องของการ เข้ามานะคะที่จะ แสดงถึงความต้องการของประชาชนนะคะ เป็นตัวกลางในการประสานระหว่างกลุ่มผลประโยชน์กับรัฐบาล นะคะ คุณก็ต้องเป็น ผู้สื่อสารที่อยู่ระหว่างตรงกลางนะคะระหว่างกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆนะคะกับรัฐบาลด้วยว่านะคะประชาชนนะที่เป็นกลุ่มผลประโยชน์เหล่านั้นเนี่ยอย่างเช่น สมาคมชาวไร่อ้อยนะคะหรือสมาคมต่างๆนะคะที่เป็นแบ่งเป็นอาจจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆนะที่แบ่งเป็นโซนเป็นอาชีพเป็นอะไรก็ตามนะคะนี่เขาเรียกว่ากลุ่มผลประโยชน์เช่นเดียวกันที่ออกมาเรียกร้องนะคะ ขอแสดงความต้องการในการที่จะให้รัฐบาลเนี่ยเข้าไปแก้ไขปัญหาดังนั้นพรรคการเมืองเองก็ ต้องมีหน้าที่ในเรื่องของการ เป็นตัวประสานนะคะแล้วก็เป็นสื่อกลางในการที่จะประสาน กับรัฐบาลนั่นเอง ต่อมานะคะประกาศนโยบายของพรรคการเมืองนะคะ ในส่วนนี้ของพรรคการเมืองก็คือการประกาศนโยบายของพรรคค่ะอย่างที่กล่าวไปนะคะถ้าคุณลงพื้นที่ในการไป สืบหาความต้องการนะหรือปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะในพื้นที่ต่างๆแล้วเนี่ย พรรคการเมืองเองก็ต้องทำการรวบรวมข้อมูลนะคะและนะคะทำการ ออกแบบนโยบายของตนเองนะคะว่า พรรคการเมืองของตนเองนั้นนะจะมีนโยบายใดบ้างนะคะที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะ แล้วก็นำนโยบายนั้นเนี่ยมาชูนะคะในตอนช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งนะคะแล้วก็การแสดงวิสัยทัศน์ต่างๆนะคะของหัวหน้าพรรคหรือว่าตัวแทนพรรคนั่นเองนะคะที่ลงรับสมัครเลือกตั้งค่ะ ต่อมานะคะบทบาทต่อมาก็คือการให้ความรู้แก่ประชาชนค่ะนอกจากคุณจะไป ลงพื้นที่นะคะสอบถามความต้องการแล้วเนี่ยคุณต้องทำหน้าที่ในการให้ความรู้แก่ประชาชนด้วยนะในเรื่องของการมีส่วนร่วมทางการเมืองนะคะ การมีส่วนร่วมในเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ ว่า ควรมีหน้าที่ทำอะไรนะคะประชาชนต้องทำยังไงบ้างนะคะแล้วก็รักษาสิทธิของตัวเองอย่างไรนะคะในส่วนนี้แล้วก็รวมถึงการให้ข้อมูลต่างๆนะคะเป็นข้อมูลเชิงวิชาการก็ได้นะคะแล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะคะที่พรรคการเมืองเองเนี่ยนะคะจะ ให้ข้อมูลกับภาคประชาชนนะคะ ต่อมาก็คือส่งตัวแทนเข้ารับสมัครเลือกตั้ง แน่นอนค่ะว่าทุกคนในพรรคจะนะคะ ลงรับสมัครเลือกตั้ง ทุกคนก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ต้องมีในกรณีที่จะเป็นสมาชิกพรรคด้วยแล้วก็เป็นตัวแทนนะของพรรคนะคะ ส่งเข้า สมัครเลือกตั้งในเขตนั้นๆนะคะก็จะมีทั้งเรื่องของการหยั่งเสียงการพิจารณาหลายๆแง่นะคะคุณสมบัติของภายในพรรคเองก็ตามนะคะในพรรคเองก็ต้องทำการบ้านพอสมควรในการที่จะส่งตัวแทนเข้ารับสมัครเลือกตั้งนะคะ ประเด็นต่อมาก็คือการ สร้างผู้นำทางการเมืองค่ะเป้าหมายหลักก็คือเมื่อตัวแทนของเราเนี่ยเข้าไปแล้วชนะการเลือกตั้งนะคะก็จะเป็นการ นะคะสร้างนะบทบาทผู้นำทางการเมืองใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะคุณก็จะมีบทบาทในการที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะการเสนอแนะนะคะรวมถึงการเป็นตัวแทนของพรรคการเมืองด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะก็คือการ ควบคุมรัฐบาลค่ะแล้วก็การจัดตั้งรัฐบาลนะคะการควบคุมรัฐบาลนะคะก็จะเป็นการ เก็บนะคะข้อมูลต่างๆนะคะแล้วก็การสะท้อนนะข้อมูลให้กับรัฐบาลนะคะแล้วก็ฝ่ายต่างๆได้ทราบนะคะแล้วก็อีกประเด็นนึงคือการจัดตั้งรัฐบาลนะคะการรวมตัวนะคะการเนี่ยเพื่อ ส่งตัวแทนเข้ารับสมัครเลือกตั้งแล้วเนี่ยเป้าหมายหลักๆเลยก็คือการชนะ การเลือกตั้งหรือว่าได้ผลการเลือกตั้งที่มีผลที่ชนะใช่ไหมคะเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะคะแล้วก็เป็นเสียงข้างมากที่จะ มีโอกาสที่จะนำนโยบายนะคะของพรรคตัวเองเนี่ย ไปใช้ใน การนำเสนอนโยบายนะคะในการบริหารประเทศในอนาคตได้เช่นเดียวกัน นี่คือเป้าหมายหลักของพรรคการเมืองนะคะ องค์ประกอบของพรรคการเมืองมีอะไรบ้างนะคะ ก็1ก็คือการจัดองค์การของพรรคนะคะ การมีองค์การก็คือการรวมกลุ่มกันใช่ไหมคะแล้วก็การจัด เรื่องของการสร้างโครงสร้างขององค์การนะคะใครเป็นหัวหน้าพรรคใครเป็นเลขาใครเป็นรองนะคะก็ต้องมีโครงสร้างต่างๆและใครเป็นสมาชิกบ้างใช่ไหมคะแล้วก็ดูในเรื่องของต้องจัดองค์การต่างๆโครงสร้างต่างๆตามกฎหมายตามหลักกฎหมายนะคะที่ได้กำหนดไว้แล้วก็การสร้างความเป็นสถาบันกำหนดหน้าที่ต่างๆนะคะของ สมาชิก นะคะหรือตำแหน่งต่างๆของพรรคนะคะ2ก็คือกลไกพรรคค่ะกลไกในการขับเคลื่อนให้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดเช่นสาขาของพรรคการเมืองนะคะ การประชุมพรรคการเมืองนะคะในระดับชาติแล้วก็ท้องถิ่นเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะมี แนวทางใดบ้างนะคะแล้วก็วิธีการใดบ้างนั่นเองนะคะ และองค์ประกอบต่อมานะคะก็คือนโยบายพรรคค่ะในส่วนของนโยบายของพรรคเองเนี่ยต้องมาจากความต้องการของ ประชาชนนะคะแล้วก็เป้าหมายก็คือต้องมุ่งแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในท้องถิ่นเป็นหลักนะคะ ซึ่งจะนำไปสู่การกำหนดนโยบายในวาระเรื่องของการกำหนดนโยบายด้วยเช่นเดียวกันในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะคะเพราะว่า พรรคนะคะหรือสมาชิกพรรคเองเนี่ยต้องทำการบ้านพอสมควรแล้วก็ต้องวางแผนไว้อย่างดีนะคะในการลงพื้นที่แล้วก็การเข้าพบปะนะคะประชาชนในท้องถิ่นของตัวเองเป็นหลัก แล้วก็ดูนะคะว่าปัญหาของท้องถิ่นนั้นมีอะไรบ้างนะคะที่จะสะท้อนถึงในแง่ของการกำหนดนโยบายหรือประเด็นนโยบายในสาธารณะได้นะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆเพราะว่าการที่จะสร้างนะคะความเป็นผู้นำของพรรคขึ้นมาและรวมถึงการชนะการเลือกตั้งนะคะของพรรคเองเนี่ย เรื่องของนโยบายพรรคมีส่วนสำคัญมากๆนะคะนอกจากตัวบุคคลแล้วเนี่ยนโยบายพรรคก็สำคัญนะคะ ในการที่จะบ่งบอกถึงนะคะว่าเป้าหมายหรืออุดมการณ์ของพรรคนี้เนี่ยมุ่งแก้ไขปัญหาเรื่องอะไรนะคะนำไปสู่ประเด็นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ในการที่จะจัดการปัญหาเหล่านี้เนี่ยสามารถจัดการได้อย่างไรมีวิธีการอะไรบ้างนะคะซึ่ง แต่ละพรรคเองเนี่ยก็ต้องออกแบบนะคะแล้วก็ดีไซน์ นโยบายของตัวเองนะคะให้น่าสนใจแล้วก็ตอบโจทย์กับบุคคลนะคะที่เป็นภาพรวมนะคะรวมถึงในระดับท้องถิ่นก่อนด้วยเนี่ยนะคะให้ได้เข้าใจถึงเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาของพรรคด้วยนะคะ และประการต่อมานะคะส่วนนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือการเงินของพรรคนะคะก็จะต้องมีการสนับสนุน นะคะทางการเงินนะคะหรือว่าการ ได้รับเงินบริจาคต่างๆนะคะจากประชาชนบริษัทห้างร้านแล้วก็การบริจาคภาษีนะคะ พรรคเนี่ยจะอยู่ได้ด้วยนะคะก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการเงินของพรรคด้วยนะคะเพราะว่าจะต้องมีการ รวบรวมสมาชิกจำนวนมากแล้วก็การบริหารงานของพรรคนะคะที่เป็นไปด้วยนะคะการขับเคลื่อนแล้วก็การดูแลสมาชิกต่างๆของพรรครวมถึงการทำกิจกรรมต่างๆของพรรคด้วยเนี่ย ก็ต้องใช้ งบประมาณนะคะในการดำเนินการดังนั้นนะคะ พรรคการเมืองเองเนี่ยจะต้อง ไปหาแหล่งทุนสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนบริษัทห้างร้านนะคะหรือการบริจาคภาษีของประชาชนนี่แหละนะคะ ให้กับพรรคการเมืองต่างๆนะคะที่คุณเองเนี่ยต้องนะคะ แสดงตัวตนนะคะแล้วก็ หลักการเป้าหมายที่ชัดเจนและแน่วแน่นะคะเพื่อที่จะสร้างนะคะความไว้วางใจแล้วก็สร้างนะคะความเชื่อมั่นให้กับนะผู้ที่จะสนับสนุนเงินทุนให้กับพรรคการเมืองต่างๆด้วยนะคะในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญอย่างมากในเรื่องขององค์ประกอบนะคะของพรรคการเมืองดังนั้นนะคะใน ส่วนของ เรื่องนี้นะคะก็จะทราบถึงบทบาทแล้วก็องค์ประกอบต่างๆของพรรคการเมืองนั่นเองนะคะว่า ใจความสำคัญของพรรคการเมืองนะคะองค์ประกอบต่างๆของพรรคการเมืองนั้นมีอะไรบ้างนะคะที่ เป็นองค์ประกอบนะคะที่จะสนับสนุนให้เกิดเป็นพรรคการเมืองได้แล้วก็เป้าหมายของพรรคการเมืองนั้นเป็นอย่างไรนะคะ